สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะ ก็วันนี้นะครับก็มาถึงมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Seiko Prospex นะครับ Black Series นะครับจะมีฉายานะครับมาคราวนี้มีฉายาด้วยนะครับ เราจะเรียกว่าเป็น Night Vision นะครับ ซึ่งคือหน้าตาเนี่ยคือแน่นอนแหละคงไว้ถึงความที่มันเป็น Black Series นะครับ Black Series ก็คือการที่เขาทำออกมาในโทนดำนั่นเอง มาพร้อมกับคำว่า Night Vision ก็คือการทำ Lumibrite นะครับให้ออกเป็นแนวสีแบบเขียวอ่อนๆ หรือว่าเป็นสีมิ้นท์นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเรือนเนี่ยกับ Black Series รุ่นอื่นๆเนี่ยถ้าเราดูในรุ่นแรกหรือว่าในโมเดลนี้ก่อนนะครับคือ Samurai เนี่ยผมว่าเรือนเนี่ยบาดใจมากๆ แล้วก็รู้สึกได้เลยว่าเขาปรับปรุงแบบเอาใจคนที่แบบติดใจในรุ่นก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันท้ายคลิปด้วยนะครับว่า เจ้า Black Series รุ่นก่อนเนี่ยทำไมถึงขายไม่ค่อยดีนะครับ ผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูด้วยในคลิปเดียวนะครับ วันนี้จะดูในเฉพาะซามูไรนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยชมถัดคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำมาเรื่อยๆนะครับ ก็เนื่องจากจะได้ไม่แน่นจนเกินไป แล้วก็ไม่นานจนเกินไปนั่นเองนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับผมพาไปดูในสเปคตัวเรือนกับ ตัว case size อะไรต่างๆกันก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับใน case size เนาะขึ้นชื่อว่าเป็น King Samurai นะครับ case size ก็อยู่ สี่สิบสี่ คำว่า King Samurai ก็จะมีในส่วนของตัวกระจก sapphire มานะครับ มีเลนส์ขยายวันที่มา แล้วก็ตัวขอบ bezel เนี่ยจะเป็นเซรามิกนั่นเองนะครับ เรือนนี้นะครับสเปคตัวเรือนเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เรือนนี้ราคาป้ายมาก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงกับในส่วนของเรือนอื่นๆเนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ไม่ถึงกับตั้งราคาเวอร์ๆเลย หรือว่าเป็นแบบ ถ้าเราเทียบกับตัว King Samurai อื่นๆ ก็อยู่ในระดับที่ใกล้ๆกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเรือนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็ดูเท่กว่านะครับ อันนี้คือสเปคกับตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ อ่า ก็จุดเด่นของเรือนนี้หลักๆเลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัวหน้าปัดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น case size ตัวเรือนเนี่ยจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เป็นการทำรมดำมาในรูปแบบของการทำแบบด้านๆนะครับ เอามือสัมผัสเนี่ยก็คือแบบลื่นนะครับ แล้วก็มีความแบบด้านๆนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนตัวหน้าปัดข้างในเนี่ยเขาจะลงเป็นแบบพื้นผิวที่เป็นแบบดำออกด้านๆนะครับ ไม่เล่นเงานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดเข็มต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะ ขนาดแบบเห็นชัดมากๆของตามแนวทางซามูไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักชั่วโมง หลักนาที หรือว่าจะเป็นเข็มวินาทีก็ตามนะครับ คือครบแบบแล้วก็ชัดเจนสุดๆ สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้อย่างแรกเลยนะครับ ความหล่อนะครับ ความหล่อเนี่ยมันมาจากในส่วนของตัวเลนส์ขยายวันที่ในตำแหน่งสามนาฬิกานะครับ ที่เวลาเรามองวันที่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดแล้วก็โดดเด่น หลายคนไม่ชอบเลนส์ขยายวันที่นะครับ ก็อาจจะมองเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ได้นะครับ ซึ่งเลนส์ขยายวันที่เนี่ยข้อดีของเขาคือการอ่านค่าเวลาที่ง่ายแล้วก็ชัด แต่ข้อเสียของเขาคือเวลาเรามองมุมเอียงมุมตะแคงอย่างเงี้ย บางทีมันไม่เห็นวันที่นะครับ มันบังหมดเลยนะครับ ไอเลนส์ตัวนี้มันจะบังหมดนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งของ ตัวขอบเรือนนี้ก็คือการที่เขาทำขอบเซรามิกออกมาเนี่ยมันค่อนข้างให้ feeling ของนาฬิกาที่ออกแนวสปอร์ตแบบเนี้ยดูมีอะไรมากขึ้นนะครับการใส่ออกงานอาจจะดูดีมากขึ้นเลยนะครับใส่ออกงานก็จะดูค่อนข้างที่จะวิบวับเลยมีความเงา มีความมัน มีความหรูนะครับอันนี้คือจุดเด่นของเรือนที่เป็นขอบเซรามิกนะครับ ก็ระยะยาวหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเซรามิกก็จะค่อนข้างที่จะสีเนี่ยจะไม่ไม่ fade เลยนะครับจะค่อนข้างดีกว่าขอบอลูหรือว่าขอบเหล็กนั่นเองนะครับ อ่าไล่มาในส่วนของตัวหน้าปัดกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับหน้าปัดเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าในตำแหน่งขีดต่างๆเนี่ยที่เขาลงมาเป็นสีแบบ lumibright ออกเป็นแบบสีเขียวมิ้นท์นะซึ่งบอกเลยค่อนข้างสวยพอในตกกลางคืนเนี่ยสีเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสี lumibright สีเขียวปกตินะครับคือตอนแรกแอบสงสัยแอบแอบหวังนิดๆว่าเวลามันทำทำอยู่ในหรือว่าอยู่ในที่มืดอย่างเงี้ยมันจะทำแสงสว่างออกมาให้มันเป็นสีเดียวกับในส่วนตัวหน้าปัดที่เราเห็นจริงๆนะครับแต่ปรากฏว่าก็เป็นสีปกติครับเป็นสีเขียวปกตินะครับไม่ใช่เป็นสีมิ้นท์เรืองแสงนะครับถ้าทำออกมาแบบนั้นได้จริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเรือนนี้จะค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่ากลุ่มซามูไรอื่นๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือทางโรงงานก็แจ้งมาว่าทางแสงสารเรืองแสงหรือว่า Lumibright ตัวนี้ก็จะดีกว่ารุ่นอื่นๆในท้องตลาดนะครับหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นซามูไรรุ่นไหนเนี่ยการที่เขาทำในส่วนของตัวการมองกลางคืนหรือว่าในที่มืดเนี่ยตัวนี้ก็จะสว่างนานกว่าในรุ่นอื่นๆด้วยนะครับนี่เขาแจ้งมาซึ่งบอกเลยว่าก็น่าสนใจมากๆนะครับเราคิดว่าหลังจากนี้นะก็คงจะเป็นแบบนี้หมดแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นสีอื่นสีปกตินะครับในในในเรื่องของสารเรืองแสงนะครับ ก็ได้รุ่นใหม่ล่าสุดไปเลยนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่หลายคนติดใจนะครับกับรุ่นนี้เนาะก็ ก็คือรุ่นก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับที่แบบว่าผมเคยรีวิวไปแล้วก็บ่นไปเหมือนกันนะครับก็คือรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่อยู่ข้างๆกันนี้นะครับก็ทั้งขวามือเนี่ยจะเป็น Black Series ในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเอาจริงๆก็คือมันก็ดูหล่อนะแต่มันมาในรูปแบบของตัวซามูไรธรรมดามันไม่ใช่มาเป็น King ซึ่งตอนที่มันเปิดตัวตัวเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเก็บตัวอยู่พอสมควรเพราะว่ารุ่นอื่นที่เขาออกมาแบบก่อนหน้ารุ่นรุ่นขวามือตัวตัว Black Series รุ่นเก่าเนี่ยคือมันมี King หมดแล้วนะ King ก็คืออย่างที่บอกนะครับกระจก sapphire ขอบเซรามิกมีเลนส์ขยายแต่พอเขาทำ Black Series ตัวก่อนตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างเงียบเพราะว่าหนึ่งคือกระจกก็ไม่ใช่ sapphire สองขอบก็ไม่ใช่เซรามิกนะครับมันเลยทำให้เรือน Limited Black Series รุ่นรุ่นทางขวามือเนี่ยรุ่นก่อนเนี่ย มันดูแบบ จืดชืดอ่ะมันดูแบบไม่ค่อยมีใครมองเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากระจกก็ไม่ใช่ sapphire แต่มันเป็นเพียงแค่ limited อย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เรือนนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ยังยังพอมีของอยู่นะครับพี่ดูแล้วกันเนาะก็ยังพอมีของสั่งซื้อได้อยู่นะครับแต่พอมาเป็นรุ่นนี้ปุ๊บเนี่ยการที่เขาทำออกมา แปดพัน เรือนแบบเนี้ย ก็การันตีได้เลยว่ามันต้องมาแรงแน่ๆนะครับอันนี้คือเขาทำมา แปดพัน เรือนนะซึ่งในรายละเอียดอื่นๆเนี่ย ก็ อลองดูนะครับก็ผมว่ามันก็มีความที่ใกล้เคียงกันนะครับถ้าเราเอามาชนกันแบบนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราเอามาชนกันแบบนี้สิ่งหนึ่งที่เราแบบสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับไม่ใช่เรื่องขอบ bezel เนาะอันนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะ แต่มันเป็นส่วนของตัวในในตัวหนังสือหรือว่าตัวขีดของใน chapter ring ข้างในนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูครับมันจะมีความชัดกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นทาง Black Series รุ่นใหม่เนี่ยที่ Lumibrite เป็นสีมิ้นท์อ่ะมันจะออกแนวแบบกลืนๆมืดๆไปเลยนะครับมันทำออกมาได้อ่อนกว่ามันเลยทำให้ตัวขอบตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูนุ่มลึกกว่านะครับมี feeling แบบเออ King Samurai รุ่นใหม่ล่าสุดนี้ดีกว่ารุ่นก่อนเนี่ยเยอะมากๆถึงแม้ว่าราคาของเขาเนี่ยจะต่างกันอยู่ประมาณแบบ ห้าพัน เลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมว่าในส่วนของตัวกระจก sapphire เอยตัวขอบเซรามิกเอยตัวเลนส์ใส่ขอบขยายวันที่เอยหรือว่าเป็น Lumibrite ชุดใหม่สารเรืองแสงแบบใหม่เนี่ยมันก็เพียงพอต่อการที่แบบเออราคาเขาจะ up มาขนาดนี้เนาะ อันนี้ก็ ชอบเหมือนกันนะครับก็คือดูแบบไม่ไม่ได้เวอร์มาอะไรมากมายนะครับไม่ใช่ป้ายมา สามหมื่น อะไรอย่างนี้เนาะก็เพิ่มมาพอสมควรนะครับก็เข้าใจได้ในส่วนนี้นะครับและสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูในส่วนของตัว Black Series รุ่นใหม่นะครับก็คือใบประกันนั่นเองใบประกันมาคราวนี้เขาจะลงเลขมาให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขรหัสต่างๆกี่เรือนทับกี่เรือนเลขรหัสอะไรนะครับจะลงมาหมดนะครับใบประกันจะไม่ใช่แบบเขียนนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆซื้อกับร้านประจำอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองดูด้วยนะครับใบประกันจะต้องเป็นเป็นตรงตรงเลขนะครับตรงเลขกับตัวเรือนเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดซื้อกับทางผมเนี่ยไอรหัสตัวแทนจำหน่ายสองศูนย์ศูนย์สี่หกเนี่ยก็จะเป็นของทางร้านผมนะครับวิมลท่าแพนะถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อกับที่อื่นก็จะเป็นเลขอื่นนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับใครมีร้านประจำหรือว่าถูกใจร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือใบประกันรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะลงบทให้เลยนะครับในตำแหน่งสี่ตัวขีดสี่ตัวเนี่ยเราไม่ต้องไปเขียนเองละนะครับทางร้านไม่ต้องเขียนให้แล้วก็ในส่วนของตัวรุ่นเราก็รู้ได้เลยว่ามันรุ่นอะไรนะครับมีบอกหมด ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับนี่คือใบประกันส่วนในตัวกล่องก็เหมือนเดิมนะครับเป็นกล่อง limited เลยนะครับออกมาในรูปแบบของขอบสีมิ้นท์นะก็ถือว่าสวยแหละนะครับรุ่นก่อนเป็นสีส้มใช่ไหมครับแต่คราวนี้มาเป็นสีมิ้นท์ก็โอเคแหละนะครับเข้ากันสุดๆนะครับใครที่กำลังเล็งๆซามูไรอยู่นะครับหรือว่าติดใจกับรุ่นก่อนเนี่ยเพราะว่ารุ่นนี้เป็นอะไรที่น่าเก็บเหมือนกัน ใครที่ต้องการซามูไรแบบโทนแบบ dark dark หน่อยหรือว่าชอบความหรูหราของขอบเซรามิกที่เป็นรูปแบบของเงาเงาหน่อยหนึ่งนะครับผมว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็อย่างเรือนนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใส่อยู่ใน case size อยู่ประมาณสี่สิบสี่เนาะตัวเรือนตีไปสี่สิบสี่แล้วกันอยู่บนข้อมือประมาณ หกจุดสาม นะครับเพื่อนๆลองสังเกตแล้วก็ลองเทียบเอาดูนะครับของผมเนี่ยจะใส่อยู่ประมาณรูนี้นะครับจะเหลืออีกสามรูนะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่แขนเล็กกว่านี้ก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ แต่ก็ลองวัดขนาดดูว่ามันเหมาะกับของเพื่อนๆไหมนะครับอันนี้คือ feeling ของผมบนบนนาฬิกาข้อมือเรือนนี้นะ มันก็ออกแนวสปอร์ตเลยนะครับ ดูสวยเลยนะครับ คือหน้าปัดเนี่ยไม่ต้องบอกเลย คือมันดูชัดมากๆนะครับ ไม่ว่าเป็นสีมิ้นท์ที่แบบดูเด่นจริงๆ เป็นนาฬิกาเรือนรมดำ เรือนสีดำขอบสีดำเงาแบบเนี้ย แต่มาพร้อมกับสีขอบตัวขีดต่างๆ ที่เป็นออกแนวเป็นสีมิ้นท์แบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันเด่นจริงๆ มันดูแบบจี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะ จากปกติเนี่ยที่ Black Series ที่จะออกนูแบบแนวแบบเข้มๆขรึมๆหน่อยนะครับ พอมาอยู่ในสีนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าเอ้ยมันโดดเด่น แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองชมในรุ่นที่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทยอยมาให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็เฉพาะซามูไรเท่านั้นเนาะ ก็ใครที่อยากชมรุ่นอื่นๆก็อดใจรอกันอีกสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น feeling ทั้งหมดของนาฬิกาเรือนนี้นะ เอาจริงน่าใส่ไหมน่าซื้อเก็บไหม คือในสถานการณ์ตอนนี้ผมอยากบอกอย่างแรงเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกะซื้อเก็บแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะต้องขายเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้โอเค แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกะซื้อเก็บแล้วก็อยากเอามาขายในในตลาดหรือว่าในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่แนะนำ ยังไงก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็เวลาเราซื้อของแบบเนี้ยผมอยากให้อินจากความที่เราแบบชอบส่วนตัว หรืออาจจะมีเงินเก็บอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่อยากให้มองเป็นแนวแบบการเก็งกำไรนะ ซึ่งเอาจริงคือก็จะมีบางรุ่นแหละที่มันสามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ อันนี้ไม่เถียง แต่อยากบอกแบบจริงๆเลยนะครับว่าถ้ารุ่นเนี้ย แปดพัน เรือนเนี่ยเพื่อนๆรอดูอีกสักหน่อยนะครับ ยังไม่ต้องรีบนะครับ ผมว่าก็น่าจะมีเยอะพอสมควรอยู่นะครับ อันนี้ก็แบบคนขายถึงคนคนซื้อเลยนะครับว่าเออถ้าเกิดเราอยากซื้อเก็งอะไรหรือว่าอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้มองเป็นความชอบอันดับแรกก่อนนะครับ ถ้าชอบปุ๊บเนี่ยเราไม่ขายไม่ได้หรือว่าเราเก็บไว้ในตู้เราเนี่ยมันก็ยังมองเพลินๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อว่าเออเรากะจะเอามาขายต่อในอีกเดือนหน้าหรือว่าในอีกเท่าไหร่อย่างเงี้ยบางทีใจของเราแบบเฮ้ยทำไมมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดความแบบหงุดหงิดไม่มีความสุขในการใส่นาฬิกาได้นะ อันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายคนสอบถามมาเหมือนกันกับรุ่นที่แบบ ลงทุนหรือว่าอาจจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆอ่ะนาฬิกาลงทุนอ่ะถ้าเรามองตามหลักเลยนะ มันต้องมีน้อย แล้วนาฬิกาที่มันผลิตน้อยจริงๆอ่ะราคามันไม่มีอยู่ในหลักหมื่นหรอก มันน้อยจริงๆ มันจะอยู่ในหลักล้านนู่นนะครับ หลักแสนๆปลายๆล้านล้านนู่นนะครับ ที่เราจะสามารถเก็บเอาไว้ลงทุน แต่พวกนี้มันเป็นนาฬิกาตลาดใส่แบบแฟชั่นนะครับ ยังไงลองตัดสินใจดูดีๆ แล้วก็ลองเลือกรุ่นที่เราชอบนะครับ ก็มีอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิม อยากสอบถามอะไรก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าจะเพิ่ม คิว อาร์ โค้ดท้ายคลิปทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสนะครับ จาก channel วิมลท่าแพก็ฝากไว้ประมาณนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปถัดไปกับ Black Series รุ่นอื่นๆนะครับผม สวัสดีครับ